ครับค่ำคืนนี้พบกับ wangkham family ครับผม วันนี้นะครับมานั่งเช็คของนะครับ ชุดกีฬาเด็กๆ ลูกๆนะครับ เพื่อเตรียมแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายนะครับโพนสามัคคีของเรานะครับ อันนี้ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ชุดวอร์มนะครับผม <laughs> คุณครูซื้อเองนะครับผมคุณครูของเรานะครับ ก็อยากให้ดูมีความพร้อมนะครับ ก็เลยพากันซื้อเอง อย่างสวยเลยนะครับ ผมเป็นพรีเซนเตอร์จำเป็นนะครับผม เดี๋ยวไปดูครับว่าชุดกีฬาของลูกเราจะเป็นยังไงครับผม ครับคุณครูอ้อกำลังเช็คของนะครับโรงเรียนของเรานั้นสีฟ้านะครับ สีฟ้าเราก็เลยสั่งโทนสีฟ้ามานะครับ ในราคาย่อมเยานะครับให้กับลูกๆนะครับ พร้อมกับกางเกงขาสั้นเลยนะครับโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยเป็นไงบ้างเป็นเสื้อยืดคอกลมนะครับ เพื่อจะให้เด็กใส่และสบายนะครับ ในการเล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับกางออกได้ไหมครับ ขอดูลายหน่อยนะครับผม
กางออกไม่ได้ค่ะ
ทำไมครับ
ขี้เกียจพับ
<laughs> กางออกให้ดูหน่อยนะครับผม
กางออกไม่ได้เดี๋ยวที่อื่นเห็นจะอยากได้ด้วย
เออนี่น่ารักทีเดียวนะครับผม ของเราสีฟ้าครับสีของโรงเรียนของเรา นี่ครับ เด็กตัวใหญ่นะครับ อันนี้เบอร์ S ใช่ไหม
เบอร์ S
เบอร์ S นะครับ นี่ด้านหลังด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลังนี้จะไปจ้างเขาสกรีนนะครับ สกรีนเบอร์พร้อมกับชื่อโรงเรียนใส่นะครับเราใช้ยี่ห้อของสปอร์ตเดย์นะครับ โฆษณาให้นะผ้าดี ราคาย่อมเยานะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อทางเราได้นะครับ เราพร้อมขายนะครับผมกางเกงเป็นไงบ้างครับกางเกง ขอดูกางเกงหน่อยครับผมผ้าดีราคาย่อมเยามากๆ เหมาะกับเด็กใส่แล้วสบายนะครับนี่ครับ มีโลโก้ด้วยครับมีโลโก้อยู่ด้านขวามือนี่ครับ เป็นลูกคบเพลิงนะครับน่ารักทีเดียวเข้ากับบรรยากาศการแข่งขันกีฬานะครับ
โอลิมปิกเกม
คล้ายๆกีฬาโอลิมปิกเลยนะครับผมสำหรับลูกๆผมนะครับยอดเยี่ยมทีเดียว ตอนนี้ก็เช็คอยู่นะครับ ว่าตรงจำนวนที่สั่งไหมนะครับ มีทั้งหมด 65 ชุดนะครับผม 65 ชุด นี่ครับไปดูใกล้ๆครับผม สวยงามทีเดียวเลยนะครับผม สวยจริงๆนะครับ แมทกันด้วยนะครับ สีที่มาเบรกกับสีฟ้าเป็นสีกรม สีโทนดำเหลืองส่องสว่าง ก็สวยนะครับ เราก็จัดกางเกงสีกรมท่านะครับน้ำเงินเข้มมาใส่อีกก็ถือว่าสุดยอดนะครับรับรองใส่แล้วดูดีนะครับดูมองไปปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นลูกๆของพวกเรานะครับผม สีไม่เหมือนใครครับ เราสีฟ้านะครับ เดี๋ยวต้องให้เขาไปจ้างเขาสกรีนนะครับ สกรีนสีดำสีกรมนี่แหละนะครับสีกรมใส่เข้าไปก็จะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมเป็นไงเป็นไง สวยละสิครับมีทุกไซส์นะครับ เราเริ่มตั้งแต่ JM นะครับ จนถึงเบอร์ 2XL นะครับ 2XL หรือว่า XXL พอมีเด็กตัวอ้วนตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูชุดวอร์มนะครับ ของคุณครูเรา เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งกับเด็กนะครับ เราก็ลงทุนนะครับ ลงทุนซื้อนะครับ นี่เป็นเสื้อวอร์มนะครับผม นี่เลยนะครับ มาพร้อมกับเซ็ตของมันเลยครับ กางเกงตัวสวยเลยนะครับผม นี่ครับกางเกงวอร์มตัวสวย นี่ครับลายโอ้โห match กับเด็กพอดีเด็กก็เป็นลายคล้ายๆสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นคนละยี่ห้อกับเด็ก แต่ว่ามันเข้ากันเหมือนกันเลยนะครับ ผมเห็นลายสามเหลี่ยมของเด็กแล้วก็มาลายของขอบกางเกงนี่ช่างเป็นเนื้อเดียวกันจริง ๆ นะครับสำหรับโรงเรียนของเรานะครับ มาดูครับว่าถ้าใส่แล้วมันจะดูดีขนาดไหนนะครับ มาดูนะครับผม
เบอร์ L กันเนี่ย
ฮะ
เบอร์ L
ใช่ไหมถ้า L นะลองดูนะครับ เดี๋ยวให้คุณครูอ้อใส่ลองดูนะครับพรีเซนเตอร์
ใหญ่
ไม่ใหญ่แล้วครับ ผมใส่ XL ยัง
น้ำหนักลงแล้วนะเหลืออยู่50ตัวนะ
พอดีครับ พอดีหน้าหนาวครับผม
ตัวใหญ่แต่
รูดซิปรูดซิปสวมกางเกงด้วยครับผมสำหรับพรีเซนเตอร์ของเราครับน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูครับน่าดูดีเลย เดี๋ยวจะชมเอาเมียตัวเองนี่แหละครับผม
ไหน
สวยนะแขนก็แบบสวยแจ๋วมากกางเกง โอ้โห พรีเซนเตอร์ฝ่ายหญิงเราจะหากางเกงมาใส่ให้ครบชุดเลยนะครับ ตอนนี้ หาเบอร์ L อยู่ครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็ดูชุดเด็กไปพลางๆครับ สวยครับชุดเด็ก มาแล้ว สวย ที่แรกนึกว่ามันไม่มีคาดเหลืองนะ ที่ดูในภาพ พอมีคาดเหลืองเข้ามาแล้วสวยมากเลย มองแล้วเด่นเลย เหลืองกับฟ้ากับกรมเนี่ยเขาเบรกกันอยู่แล้ว นี่ แจ๋วครับแจ๋ว ดูในภาพมองไม่เห็นเป็นสีเหลืองมันแถบเล็ก
ส่งเพื่อตัวน้อยเถอะผม
ๆ ก็พอดีนะครับ ดูดีมีราศีเลยครับผม มอง เป็นไงหันข้างหน่อย เออโหเดี๋ยวดูลายลงไปครับลายลงไป น่ารักทีเดียวครับ นี่แหละครับ ขาแบบนี้แหละ ขากระบอกเล็ก ขาจำนะครับ ขาจำสวย สวยครับ โอเคเลย โอเคเลย ลายออกทางมาดากัสการ์นะครับ สวยๆ แจ๋วเลยครับ นี่ผมใส่เลยครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนิ่งนะครับ ภาพเต็มนะครับ นี่เป็นภาพผมใส่ก็ดูได้แค่นี้ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ในราคาที่ถูกนะครับ ลดได้นะครับผมราคาจากราคาเต็ม เสื้อ 645 กางเกง 335 นะครับ เป็น 1,000 นะครับ แต่ว่าราคาคุยกันได้นะครับผม ลดได้ครับ กันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยๆ สวยๆ นี่ครับ ชุดวอร์มนะครับ ยี่ห้อ Ego Sport นะครับ สวยๆเลยนะครับผม ชอบมาก ชอบมาก สนใจสั่งได้นะครับ ลดให้ 15% ครับผม สวยครับ ผ้าดี ใส่แล้วรู้สึกสบายมากเลยนะครับ ไม่หนักนะครับ ไม่ดูแล้วใส่แล้วไม่เทอะทะนะครับ ดูแล้วเพรียวไปกับลำตัวนะครับ ดูดีนะครับผม เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม วันนี้มารีวิวนะครับชุดกีฬาลูกๆเด็กๆนะครับ แล้วก็ชุดวอร์มครูนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ